ปากกาคมกว่ามีด คุณเชื่อคำกล่าวนี้ไหมครับ ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา มีนักคิดและบัณฑิตกี่คนที่ต้องจบชีวิตลงเพียงเพราะต้องการเปิดเผยความจริง หรือเสนอแนวคิดใหม่ๆ ที่ไปขัดใจผู้มีอำนาจ ลองคิดดูสิครับว่าพลังของคำพูดหรือความรู้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน จนผู้ปกครองในอดีตต้องหวั่นเกรง
และถ้ามีใครสักคนที่จะเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้มากที่สุด คนนั้นคงหนีไม่พ้น จิ๋นซีฮ่องเต้ จักรพรรดิองค์แรกผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิจีน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง นั่นก็คือเหตุการณ์เผาตำราและฝังบัณฑิต ที่ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลก ที่ทำไปเพื่อจุดประสงค์บางอย่างโดยเฉพาะ
ก่อนที่เราจะไปดำดิ่งในเรื่องราวอันน่าทึ่งและดำมืดนี้ ผมขอฝากให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ แบบนี้
หลายคนอาจจะคิดว่าการทำลายห้องสมุดหรือตำราต่างๆ มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วไม่ใช่หรอ ใช่ครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช บุกยึดเมืองเปอร์ซิโพลิส ก็มีทหารเมาเหล้าเผาห้องสมุดในเมือง หรือห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในโลกยุคโบราณอย่างในอัสซีเรีย ก็ถูกทำลายจากสงคราม แต่ประเด็นสำคัญคือ เหตุการณ์เหล่านั้นมันคือความเสียหายจากอุบัติเหตุ หรือผลพวงของสงคราม ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะกำจัดองค์ความรู้ หรือทำลายแนวคิดโดยตรง แต่สำหรับฉินซีฮ่องเต้ นี่คือการตัดสินใจที่เจตนาอย่างชัดเจน เพื่อจะกำจัดทุกแนวคิดที่จะเป็นภัยต่อชาติและอำนาจของพระองค์ นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมถึงอาจกล่าวได้ว่า นี่คือการเผาตำราครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีเจตนาทำลายล้างความรู้
แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เราต้องย้อนกลับไปดูบริบทของจีนในช่วง 500 ถึง 200 ปีก่อนคริสตกาลกันก่อนครับ
ความสนุกยังมีต่อนะ รับชมคลิปเต็มเรื่องนี้ที่ช่องได้เลยครับ